สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ Clearisma นะคะ หลายๆคนค่ะสงสัยว่า Clearisma คืออะไรนะคะ Clearisma ก็คือการจัดฟันใสโดยระบบคอมพิวเตอร์ 3D นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับคนไข้ของเราเลยนะคะให้คนไข้แบบแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิติยานีศรีสุขนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุกค่ะ
เข้ามาพบคุณหมอเป็นครั้งที่2แล้วใช่ไหมคะ มาทำอะไรบ้างคะวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มีมาติดเครื่องมือค่ะ แล้วก็รับชุดจัดฟันใสอะค่ะกลับไปด้วย
รู้สึกเจ็บไหมคะตอนติด Attachment ครั้งแรก
ไม่เลยค่ะ มีคุณหมอแค่เหมือนถ่างริมฝีปากเราขึ้น แล้วก็ที่เหลือก็คือแค่ติดเครื่องมือแบบแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่มีคำว่าเจ็บเลยสักนิดหนึ่งใช่
แล้วครั้งแรกมาทำอะไรบ้างคะ
ครั้งแรกมีเคลียร์ช่องปากค่ะ ส่วนตัวก็คือมีแค่ขูดหินปูนใช่ แล้วก็มีสแกนฟัน ก็ระบบสแกนฟันที่นี่ก็เป็นแบบ3มิติด้วย ก็คือแบบว่าเหมือนเครื่องมือเทคโนโลยีเขาแบบว่าตื่นตาตื่นใจ
ใช่แล้วนะคะ ก็คือต่อไปเนี่ยก็คือมาตอนที่เสร็จเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือครั้งนี้ก็คือได้รับชุดเซ็ตเครื่องมือไปแล้ว ก็คืออีกทีหนึ่งก็คือตอนเสร็จเลย
โอ้โหแสดงว่าเราไม่ต้องมาคลินิกบ่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสะดวกมากก่อนที่จะมาวันนี้อะค่ะก็คือได้รับแผนการรักษาเป็นตัววิดีโอค่ะตั้งแต่ฟันเราปัจจุบันเนี่ยจนถึงฟันสวยก็คือจัดเสร็จแล้วแบบเนี้ยค่ะแล้วก็พอดูแล้วก็พึงพอใจเหมือนเราแบบว่าเห็นภาพในอนาคตแล้วว่าจัดเสร็จเนี่ยฟันเราจะสวยแบบไหนแบบเนี้ยค่ะก็เลยสนใจมาทำที่นี่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเหมือนจัดฟันที่นี่อะค่ะแบบไม่ต้องมาหาหมอบ่อยๆแต่ว่าก็มีการติดตามการรักษาอยู่เรื่อยๆผ่านแอปพลิเคชันค่ะเขาจะมีการแบบให้เราถ่ายรูปแบบเนี้ยค่ะติดตามการเรียงตัวของฟันอยู่ตลอดเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะซึ่งก็เหมาะกับตัวนุกเองด้วยที่แบบไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามีปัญหาอะไรทำไมเราถึงมาจัดฟันใสคะ
อ๋อ จริงๆตอนแรกอะค่ะเคยจัดฟันแบบจัดฟันเหล็กมาแล้วรอบหนึ่งค่ะแต่ว่าแบบเหมือนไม่มีวินัยไม่ได้ใส่ retainer ฟันก็เลยแบบล้มทีเนี้ยเหมือนมันมีแบบเศษอาหารติดฟันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่าฟันมันเหยินขึ้นเวลายิ้มก็เลยแบบไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็เลยลองหาข้อมูลดูประกอบกับว่าเหมือนเราโตแล้วก็ไม่อยากจัดฟันเหล็กแล้วแบบเนี้ยค่ะก็เลยลองหาข้อมูลแบบที่เป็นจัดฟันแบบใสดู จะได้แบบระหว่างจัดฟันเนี่ยเราจะได้มีความมั่นใจไปด้วยแบบเนี้ยค่ะเวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยลองหาข้อมูลดูก็เลยมาเจอที่นี่ค่ะซึ่งแบบราคาก็คือแทบจะแบบพอๆกับจัดฟันแบบเหล็กเลยอะค่ะราคาค่อนข้างจะแบบเข้าถึงได้ง่ายเลย
ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นรีวิวนะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 33,900 บาทเท่านั้นนะคะสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ข้างล่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะคะแอดเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ
มาเป็นเคสรีวิวกันเยอะๆนะคะ
จัดฟันใสเลือกเทคนิคคาริสม่านะคะ
จัดฟันใสเลือกเทคนิคคาริสมานะคะ